สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ Nissan จี ที อาร์ ในรหัสตัวถัง อาร์ สามสิบห้า นะครับ กับซีรีส์ของ Tomica Premium นะฮะ โดยตัวโมเดลนี้จะอยู่ในโฉมแรกเลยนะครับ ตั้งแต่เปิดตัวช่วงปี สองพันเจ็ด ก่อนที่จะไป Minor Change ครั้งแรกในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ รหัสบนกล่องจะเป็นเบอร์ สิบเจ็ด นะครับ ตัวธรรมดากล่องสีดำเนี่ยตัวรถจะเป็นสีบลอนด์ส่วนสีพิเศษกล่องสีแดงเนี่ยตัวรถจะเป็นสีดำครับ คันสีบลอนด์เทาจะเป็นสีเมทัลลิกที่มีเม็ดประกายค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็จะสะท้อนแสงเล่นกับแสงสีสวยงามครับผม ตัวโมเดลมีลูกเล่นสามารถเปิดประตูได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ แล้วก็มีระบบโช้คอัพสปริงให้มาด้วยครับผม ครับและสำหรับคันสีดำนั้นสีของโมเดลจะเป็นสี solid นะครับ เป็นสีดำเข้มเลย ลูกเล่นก็จะเหมือนกันนะครับ ตัวล้อนั้นจะเป็นล้อพลาสติก ลายของก้านล้อกระทะล้อเนี่ยถูกต้องตามแบบของรถคันจริงนะครับ คันสีดำเนี่ยจะมีกรอบกระดาษหุ้มตัวรถมาให้ด้วยนะครับ ซึ่งจุดนี้ผมก็เข้าใจว่า Tomica คงให้มาเพื่อป้องกันรอยขีดข่วนรอยขนแมวบนตัวโมเดลนะครับ เพราะว่าสีดำเนี่ยจะเห็นตัวรอยขนแมวค่อนข้างง่ายครับ ไฟหน้าของโมเดลเป็นพลาสติกใสนะครับ แต่ไฟท้ายเนี่ยเป็นลักษณะแต้มสีเอา ซึ่งก็มีรายละเอียดโอเคใช้ได้นะครับ นอกจากนี้นะครับผมก็เลยได้นำรุ่น Regular แล้วก็ Tomica Limited ซึ่งเคยออกมาในซีรีส์ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมี Tomica Premium มาเปรียบเทียบให้ชมกันอีกด้วยนะครับ โดยคัน Regular เนี่ยผมจะเปลี่ยนล้อยางเล่นไปก่อนแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นล้อพลาสติกลายมาตรฐานของ Tomica เหมือนเดิมสำหรับ Tomica Premium นี้แบชโลโก้ต่างๆทั้งด้านหน้าและด้านหลังก็ให้มาครบนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยรายละเอียดก็ถือว่าพัฒนาเปลี่ยนแปลงขึ้นมาเยอะนะครับ นับจาก Regular ตัวแรกออกมาเนี่ยก็เกือบ สิบ ปีแล้วเหมือนกันเหมือนกับรถจริงนะฮะ ลวดลายเส้นสายบนตัวรถจะมีความคมชัดกว่านะครับ ร่องรอยต่อต่างๆก็จะคมบาง สัดส่วนตัวรถก็จะดูใกล้เคียงกับรถคันจริงมากกว่าครับ เรียกง่ายๆว่าก็สวยขึ้นกว่าตัว Regular และ Tomica Limited ในยุคก่อนหน้านี้ครับ ภายในของโมเดลทั้งสองคันจะยังเป็นสีดำนะครับ มีรายละเอียดทั่วไปไม่มีอะไรมากครับ นอกจากนี้ก็มีลูกเล่นของระบบโช้คอัพสปริงซึ่งผมก็นำมาลองกดทดลองให้ดูเล่นครับ กราฟสำหรับกลไกการเปิดประตูนั้นของ Premium ยุคปัจจุบันเนี่ยจะแตกต่างจาก Regular แล้วก็ Limited ที่จะใช้โมเดลกันนะครับ โดยของ Premium เนี่ยจะเปิดได้แคบกว่านะฮะ Premium จะมีบานประตูยาวกว่า แล้วก็มีร่องไกด์เนี่ยหนากว่า อันนี้อาจจะดูเถอะทะไปหน่อยกว่าของ Regular และ Limited ครับ ในส่วนของสปอยเลอร์ด้านหลังนั้น อันนี้ Regular กับ Limited จะเป็นโลหะชิ้นเดียวกับตัวรถนะครับ ส่วนของ Premium นั้นจะเป็นพลาสติก ซึ่งอันนี้แอบดูสีเพี้ยนไปหน่อยนึงฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าจุดนี้ด้อยลงหน่อยครับ และขนาดของ wing หลังเนี่ยครับ ถ้าจะเทียบกับรถคันจริงแล้วก็ของ Premium ถือว่าดูใหญ่เทอะทะเกินไปหน่อยนะครับ ของ Regular กับ Limited เนี่ยจะดูบางแล้วก็ใกล้เคียงกับคันจริงมากกว่าครับ ด้านท้ายนั้นจุดที่ดีขึ้นก็น่าจะเป็น detail ของไฟแล้วก็แบชโลโก้ต่างๆที่ทำออกมาได้คมชัดลึกกว่านะครับ และถ้าเปรียบเทียบกับ Tomica Limited เนี่ยก็จะมีกระจกมองข้างให้มาแล้วก็ล้อเนี่ยเป็นล้อยาง รวมถึงกระทะล้อของ Tomica Limited เนี่ยจะดูสมจริงมากกว่าด้วยนะครับ จุดเล็กๆอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือลักษณะบานประตูของ Premium เนี่ยจะมีการหักบานตรงใกล้ๆกับข้อพับนะครับ ซึ่งรถคันจริงเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับ Regular แล้วก็ Limited ที่เป็นลักษณะเรียบตรงลงมามากกว่าครับ จุดที่ของ Tomica Premium สวยกว่าเนี่ยก็อาจจะเป็นสีของกระทะล้อนะครับที่ออกเป็นสีรมดำเป็นสีไทเทเนียม เพลทใต้ท้องรถของ Premium นั้นก็จะเรียบๆนะครับไม่มีอะไรมาก ส่วนของ Regular กับ Limited นั้นจะมีชายขอบโลหะของตัวถังที่พับลงมาอยู่ด้านล่างด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับอย่างของ Premium เนี่ยก็จะมีรายละเอียด detail เพิ่มขึ้นอย่างปลายท่อไอเสีย หรือสัดส่วนต่างๆเนี่ยก็จะดูสมส่วนมากขึ้นครับ สำหรับ Regular นั้นที่ออกมาเป็น gen แรกๆเลยนะครับ มิติตัวรถก็จะดูหนาๆใหญ่ๆหน่อย อาจจะโอเวอร์ไปนิดนึง แต่ก็มีน้ำหนักและก็ดูแน่นหนาดีครับ จริงๆแล้วโดยส่วนตัวเนี่ยผมแอบชอบสีบรอนซ์เงินของ Regular นี้มากกว่านะครับ ที่จะดูมีความเนียนและเงานิดหน่อยครับ และสำหรับ Tomica Limited นั้นก็แน่นอนครับที่จะมี detail เนี่ยมากกว่าของ Regular ล้อได้ล้อยางมีกระจกมองข้าง แบชโลโก้ต่างๆก็มีครบนะครับ รวมถึงปลายท่อไอเสียเนี่ยก็จะมีทำ detail มาให้ด้วย ในขณะที่ Regular เนี่ยจะไม่มีนะครับ เป็นแค่ช่องอย่างเดียว ถ้าว่ากันโดยส่วนประกอบแล้วก็จะดูสวยสมจริงที่สุดครับ ครับและเดี๋ยวเรามาลองชม สาม ซีรีส์นี้เปรียบเทียบพร้อมๆกันเลยครับ ครับ จริงๆแล้วเนี่ย จี ที อาร์ อาร์ สามสิบห้า tomica ก็ทำออกมาครบทุกซีรีส์เลยนะครับ ยังมีซีรีส์ของ tomica Limited Vintage Neo อีกด้วย ซึ่งก็เดี๋ยวไว้ผมจะนำออกมาให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับ